โกโก้มาแล้วโกโก้ โกโก้มาซื้อหยังนี่ อะ โกโก้มาซื้อหยังเอาผ้าไปส่งแม่นบ่ เอาหยัง เจ้าของตัดเย็บผ้าเสร็จแล้วนะคะโกโก้จะพาไปส่งเจ้าของนะคะ ไปเฮือนไผนี่ ฉีดยาแล้วป่ะนี่ โกโก้ฉีดแล้วนะคะ ได้ละ ไหนไหนรอเจ้าของก่อน โกโก้นะคะโกโก้เอาผ้ารองโต๊ะมาส่งเจ้าของ เฮ็ดจังไดบัด ฮะ ไปซื้อของบ่ไปซื้อขนมบ่
ซื้อนมไปซื้อนมไม่ใช่หอน
ไปซื้อนมปะ ไปซื้อนมโกโก้ปะ ไป ไปลุกขึ้นแล้วลุกขึ้น
เร็วเร็วเร็วซื้อ
ลุกขึ้นไปซื้อนมปะ โกโก้อย่าไปกินขนมนะครับ เพิ่นมานี่
เจ้าเด้อเพิ่นสิเจ้าเด้อ
ไป ออดร้านค้าแล้วเอาอะไรเอาขนมอะไร เอาป๊อปคอร์นบ่
ขนมเพราะว่าป๊อปคอร์นซื้อแล้ว
อ๋อ โกโก้เอานม เอานมให้โกโก้ด้วยนะครับ
ค่ะเอานมเล็กน้อยเนี่ยจะของแม่ บาท2 บาท
ดูโกโก้นะคะโกโก้หมาอยู่เป็นนะคะ นี่ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะโกโก้รอรับนมอยู่
เป็น22เด้อเพราะว่าตัวนี้
ขนมผิง
10 บาท
เอาขนมผิงกับอันนี้เอาถุงใส่ด้วย
ร้านเราพูดเลย มันเล่ายากร้านเรา ดี ร้านเราโอ้แล้ว
เดี๋ยวรอ อ้าวได้อะไรได้นมกับขนมผิงนะคะ ได้เลยจังไดได้จังไดกลับบ้านได้ป่ะมัน
ไปแล้ว
คุณไปแล้ว มานี่รอก่อน รอก่อน สิไปหน้าได้เมื่อนี่สิไปบ้านเขาโกโก้ มาซื้อขนมซื้อนมไปกินทงไหม
หมอบลงหมอบลง
นั่งลงก่อน
เออ
นั่งลงก่อนจะไปหน้าวะจิเมื่อนี่
ว่าสิพาไป
จะไปหน้าบ้านเขาค่ะโกโก้สวัสดีจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ โกโก้โกโก้ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย love love